เกิดแก่เจ็บตาย สุดท้ายคนเราทุกคนก็ต้องเจอ ซึ่งในโลกนี้ไม่มีอะไรที่แน่นอน ไม่มีสมบัติใดๆเป็นของตัวเอง ไม่มีใคร ที่จะเอาสมบัติใดๆไปทั้งนั้น แม้แต่ร่างกายของเราก็ไม่ใช่ตัวตนของเรา ในวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนิพพาน นิพพานคือการดับสนิทแห่งกิเลสและกองทุกข์ เป็นสภาวะสูงสุดในทางพุทธศาสนา มีความหมายถึงการดับความร้อน ความเร่าร้อนจากกิเลส เช่น รัก โลภ โกรธ หลง และนิพพานนี้ความหมายไม่ได้หมายความว่าตาย ในการดับกิเลสนั้น นิพพานแปลว่าดับ ซึ่งหมายถึงการดับของกิเลส ความเศร้าหมอง เช่น ความโลภ ความโกรธ ความหลง การดับทุกข์ก็คือการที่ทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิต เช่นความทุกข์ ความสุข ที่เกิดจากการปรุงแต่ง สิ้นสุดลงอย่างสิ้นเชิง ความหมายต่อมาของการนิพพานก็คือสภาวะอมตะ ซึ่งเป็นสภาวะที่ไม่เกิดดับ มีความเย็น ไม่มีความร้อน และเป็นอมตะเหนือการเกิดดับของสรรพสิ่งทั้งปวง ในการนิพพานนั้น จุดหมายสูงสุดก็คือ เพื่อบรรลุถึงการไม่มีกิเลส หรือความเศร้าหมองในจิตใจอีกต่อไป เมื่อนิพพานแล้วไปไหน เมื่อดับขันธปรินิพพาน คือการดับโดยรอบซึ่งขันธ์แล้ว ไม่มีการเกิดอีก ไม่มีการเกิดขึ้น เนื่องจากว่าดับเหตุ คือกิเลสที่จะทำให้เกิดในภพใหม่ได้แล้ว นี่คือความเป็นจริง จะเห็นได้ว่าใครก็ตามที่ยังมีกิเลสอยู่ ก็ยังคงต้องเกิด มีการเวียนว่ายตายเกิดอีก ตามกรรมที่จะทำให้เกิดใหม่ ในภพ นั้นๆ ถ้าเป็นกุศลกรรม ให้ผลนำเกิด ก็ทำให้เกิด ในสุคติภูมิ ถ้าเป็นอกุศลกรรม ที่ทำผล นำให้เกิด ก็ทำให้เกิดเป็นอบายภูมิ ถ้าเป็นผู้ที่ได้ฌาน ถ้าฌานไม่เสื่อมก่อนจุติ ก็ไปเกิด ในพรหมโลกตามควร แก่ระดับชั้นของฌาน ที่แต่ละท่าน ได้กระทำไว้ แต่ถ้าดับกิเลสหมดสิ้น เป็นผู้สิ้นอาสวะ ถึงความเป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่มีกิเลสใดๆแล้ว เมื่อปรินิพพาน ก็จะไม่มีการเกิดอีกต่อไป ฉะนั้นแล้ว เราได้เกิดใหม่อีกครั้ง ก็นับเป็นความโชคดีที่เป็นโอกาสจะให้เราสะสมคุณงามความดี อย่าได้ผลัดวันประกันพรุ่งหรือ อย่าประมาท ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การระลึกดีระลึกชั่ว ก็อยู่ที่ตัวเรา จะเห็นได้ว่า ทุกบ้านทุกหลังคาเรือน สุดท้าย ก็ต้องดับไปในที่สุด ร่างกายเราก็เช่นกัน หรือ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เราเคยพบเห็นนั้น บางคนสวย บางคนหล่อ แต่สุดท้ายเมื่อเจ็บป่วยก็จะทำให้ร่างกายเรา ทรุดโทรม น่าเกลียดน่าชัง ผอม แห้ง น่าเกลียด เพื่อนฝูงที่เคยรักใคร่กันเคยกินเคยนอนด้วยกัน ก็จะห่างเหินไป